สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาเพื่อนๆมาชมต้นพุดดอกหอมนะคะ แต่ว่าเป็นพุดสีเหลืองค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เวลาเขาออกมาใหม่ๆนะคะ เขาจะเป็นสีขาวนะคะ พอดีมีนา Channel เด็ดไปดมหลายดอกแล้วนะคะ เพิ่งนึกได้ว่ายังไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูเลย พุดน้ำบุษย์เนี่ยที่เขาตั้งชื่อว่าพุดน้ำบุษย์เนี่ยเพราะว่าสีเขาเหลืองเหมือนบุษราคัมเพื่อนๆดูนะคะ อ่าอันนี้จะเหลืองเข้มกว่านะคะ เริ่มแรกเลยอะค่ะ เขาจะมีสีขาวนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นเหลืองอ่อนนะคะ อ่อนมาแล้วก็ออกจะเป็นสีส้มนะคะ อยู่ได้ประมาณดอกเนี่ยอยู่ได้ประมาณเป็นอาทิตย์นะคะ แล้วดอกเนี่ยค่ะ ส่งกลิ่นหอมมากเลย ก็เป็นอีกตระกูลหนึ่งของพุดนะคะ ชื่อว่าพุดน้ำบุษย์นะคะ ที่ดอกหอมมาก แล้วก็มีดอกทั้งปี ชอบแดดนะคะ ต้นไม้ที่ชอบแดดเนี่ยก็มักจะชอบน้ำด้วยนะคะ แต่ว่าทนแล้งไหมทนแล้งค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะอยากให้เพื่อนๆดูมีสามดอกก็จริงนะคะ แต่ว่าหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะให้ดูข้างๆนะคะ นี่นะคะพุดนี่นะคะพุดเงินค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าพุดเงินเนี่ยเขาจะไม่ได้มีกลิ่นอะไรมากมายนะคะ เขาจะเป็นสีขาว โดยมากดอกพุดนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นสีขาวนะคะ จะไม่ค่อยมีพุดที่เป็นสีเหลืองสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือพุดน้ำบุษย์เหมือนพุดบุษราคัมอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ ก็เลยทำให้มีสีเหลืองเหมือนบุษราคัมนะคะ วันนี้มีนา Channel ก็ลาไปก่อนกับต้นพุดน้ำบุษย์ดอกหอมนะคะ สวัสดีค่ะ